บทเรียนการเงินนะครับใน EP นี้เพื่อนมาขอให้ค้ำประกันนะครับตอนนั้นพูดดีสุดๆตอนนี้หนีหนี้ปากบอกไม่มีทิ้งหนี้ให้คนค้ำนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับ แม่ผมเนี่ยมักจะพูดเสมอว่านะครับ อยากเป็นหนี้ให้เป็นนายหน้าอยากเป็นขี้ข้าให้เป็นนายประกัน คำพูดนี้มีนัยยะแฝงนะ มีนัยยะแฝงนะครับหมายความว่า หากคุณนะอยู่ๆอยากจะ กระเฮี้ยนกระหือรืออยากเป็นหนี้ดูเนี่ยนะครับลองไปค้ำประกันคนสินะลองไปค้ำประกันคน บางทีนั่นแหละคุณได้เป็นหนี้สมใจแล้วก็เป็นหนี้ที่ ไม่เกี่ยวข้องกับคุณด้วยนะอยู่ๆมีหนี้มาซะงั้นน่ะนะครับ เรื่องประเด็นการค้ำประกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ หลายท่านถกเถียงกันมานะครับ นะว่าเฮ้ย ก็เพื่อนเรานี่นะช่วยเพื่อนหน่อยนะช่วย คนนู้นคนนี้หน่อยนะครับผมบอกเลยนะ เรื่องค้ำประกันเนี่ยแม้กระทั่งคนในครอบครัวเนี่ยก็ไม่ควรทำ ไม่ควรไปค้ำให้ด้วยซ้ำนะพี่น้องพ่อแม่ไม่ควรจะไปค้ำให้ด้วยนะคนเราเนี่ย ถ้าจะซื้ออะไรนะครับหรือต้องการทำอะไรเนี่ยนะครับ หรืออยากจะมีอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญมันต้องมีด้วยเครดิตตัวเองนะครับมีด้วยความสามารถของตัวเองนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไป ให้คนอื่นมาค้ำประกันให้นะครับแต่แน่นอนแหละว่าบางอย่างเนี่ยมันก็ต้อง บางอย่างเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีคนค้ำอย่างเช่น บางงานบางลักษณะงานที่เกี่ยวข้องกับเงิน นะเขาก็จะมักจะ ให้มีคนมาช่วยค้ำให้หน่อยว่าคนนี้เป็นคนดีคนนี้เป็นคนที่จะไม่หนี นะแต่เมื่อใดก็ตามที่หนีนะครับเราจะเล่นกับคนค้ำเนี่ยแหละ นะมันก็จะมีลักษณะแบบนั้นหรือทรัพย์นะกู้เงินบางประเภทอย่างเช่นเงินของรัฐอะนะครับเงินของ ราชการต่างๆอะที่เวลาเขากู้กันเนี่ยเขาก็จะต้องมีคนค้ำใช่ไหมคนค้ำ4คนอะไรเงี้ยมาช่วยกันค้ำแล้วพวกนี้ก็จะค้ำไฟกันไปไฟกันมานะครับ คนนั้นกู้บ้างก็เอาเพื่อนมาค้ำคนนี้กู้บ้างนะครับแต่ละคนก็จะค้ำกันนะ หลายคนนะค้ำให้เพื่อนหลายๆคนถามว่า คุณแน่ใจได้ไงคุณมั่นใจได้ไงว่า เพื่อนนะที่คุณรักคุณหนา คุณรักเขา รักเขา แล้วไว้ใจเขาเนี่ยนะครับวันหนึ่ง จะ ไม่ นะครับจะไม่หนีหนี้หรือจะไม่พลาด นะคุณมั่นใจได้ยังไง นะครับถ้าเกิดคุณ ไม่สามารถมั่นใจอะไรได้เนี่ยไม่ควรไปค้ำให้ใครคือต้องเข้าใจก่อนว่าณ ตอนเนี้ยเพื่อนคนนั้นของคุณหรือใครก็ตามที่คุณจะไปค้ำให้เนี่ยเขาเป็นคนดี นะครับเป็นคนดีเป็นคนเก่งเป็นคนไอ้นู่นไอ้นี่ ทั้งในอดีตและณปัจจุบันแต่ไม่ได้การันตีนะคือบอกเลยว่าไม่ได้การันตีว่าคนเนี้ยจะดีเสมอต้นเสมอปลายหมายความว่าในอนาคตเขาจะเป็นคนดีแบบนี้แหละ นะครับมันคนละเรื่องกัน พูดเลยว่า ผมเนี่ย ผ่านคนมาพอสมควรนะ ผมเจอคนมาหลายประเภทเลย วันนี้ดี อีก 2-3 ปี เหลวแหลกเละเทะ นะ วันนี้เก่ง อีก 2-3 ปี ติดหนี้ติดสินนะเพราะว่า ชีวิตคนเราเนี่ย วันนี้ดีมันไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ในอนาคต พรุ่งนี้หรือในอนาคตจะเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย แต่การค้ำประกันบางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะการค้ำประกันเงินกู้นะกู้ยืมมานะครับ ไอ้นู่นไอ้นี่เนี่ย มันคุณต้องค้ำประกันเขาเป็นระยะเวลา30 20 10 ปี นะครับ แล้วคุณ ในระหว่างนั้นคุณจะไว้ใจได้ยังไง ว่า มันจะไม่เป็นปัญหาให้กับคุณในอนาคต ประสบการณ์นะครับจาก คุณพ่อเพื่อนผมนะครับ ก็พูดกันเลยว่าคุณพ่อเพื่อนผมเนี่ย ไปค้ำประกันให้ กับเพื่อนกันเองนี่แหละ นะ ค้ำประกัน เสร็จแล้วผ่านมาหลายปี เพื่อนมันไม่ส่ง สถานการณ์เศรษฐกิจ ไม่ค่อยดีทำให้เพื่อนตกงาน ทำให้เพื่อน ไม่มีเงินจ่ายนู่นจ่ายนี่ สรุปคือหนี พอหนีปุ๊บหนี้นั้น มาทวงกับคนค้ำ เราซึ่งเป็นคนค้ำซวย อันนี้เกิดขึ้นได้นะ เพราะว่าเพื่อนที่ดีเนี่ย ความหมายของดีของคุณเนี่ยคุณอาจจะแบบ เฮ้ยเขาเป็นคน อัธยาศัยดีเป็นคนรักเพื่อนรักฝูง ความหมายคือดีของคุณอย่างนั้นแต่ ในลึกๆเขา เป็นคนที่อาจจะ ไม่มีวินัยทางการเงิน ไม่เก็บหอมรอมริบนะฟุ่มเฟือยใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเอาเงินไปเปย์เพื่อนเลี้ยงเพื่อนอยู่อย่างนี้ในมุมมองของคุณในฐานะเป็นเพื่อนเอ้ยคนนี้ดีเว้ย แต่ในฐานะการเงินล้มเหลวในฐานะครอบครัวล้มเหลว พอวันหนึ่งมันถึงขั้น เกิดวิกฤตในชีวิตของเขา สิ่งที่ เพื่อนของคุณที่คุณบอกรักนักรักหนาเนี่ย จะทำก็คืออะไรรู้ไหมเอาตัวรอด ชีวิตคนเราอะ เอาความเป็นจริงเลยนะชีวิตคนเราเนี่ยเห็นแก่ตัว ทุกคน คือเห็นแต่ตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกอยู่แล้วด้วยเบสิกพื้นฐานของทุกคนเลย เมื่อถึงคราววิกฤตเนี่ยเพื่อนของคุณเขาก็ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน เพราะนั้นเขาก็ไม่ได้สนใจใครหรอกนะ เขาไม่นึกถึงเราด้วยซ้ำไป เขาก็ต้องเอาตัวเองให้รอดหนี้ไหนที่เป็นหนี้ พลุงพลังเขาตัด ทิ้งแม่งหมดเลย ไม่สนใจคนกู้ด้วยเอาตัวเองให้รอดไป ยอมให้ตัวเอง ติดเครดิตบูโรยอมให้ตัวเอง ถูกฟ้องอย่างนั้นน่ะ พอเขาฟ้องปุ๊บปรากฏว่ามันไม่มีทรัพย์ เขาก็หันมาฟ้องคนกู้แทนไอ้คนค้ำแทนไม่ใช่คนกู้ คนกู้เขาฟ้องอยู่แล้ว คุณกู้ไม่มีทรัพย์ที่จะเอามาเฉลี่ยเคลียร์หนี้ก็ไปจัดการคนค้ำไงไอ้เราเนี่ยแหละมีวินัยนักวินัยหนาวินัยดีขนาดไหนเนี่ย เจอคนกู้ประเภทนี้เละ เราเนี่ยเละ นี่ไม่ใช่ก่อด้วยตัวเราด้วยแถมเราต้องไปรับ หนี้ต่อจากเขาเพราะเราเป็นคนค้ำไง นี่แหละ ผมจะย้ำเสมอว่า ห้ามค้ำประกันให้ใครเด็ดขาด แม้กระทั่งพี่น้องนะ พี่น้องทาคานตามกันมานิสัยก็ไม่เหมือนกัน บางบ้านเนี่ย พี่ติด เขาเรียกว่าอะไรนะติดหนี้การพนัน เหลวแหลกสุรุ่ยสุร่าย น้องทำงานขยันขันแข็งดูแลพ่อแม่ แต่มันสร้างภาระให้เรา นะไอ้วันที่มาให้เราช่วยค้ำพูดจาดี เราก็เห็นแก่น้อง เราก็ค้ำให้เอ้ยเราก็เห็นแก่พี่เราก็ค้ำให้ถือว่าเป็นสายเลือด เลือดเนื้อเชื้อไขค้ำให้ ปรากฏสุดท้ายมันนึกถึงเราไหมไม่มันนึกถึงแต่ตัวเอง นะเพราะนั้น ก่อนที่ทุกคนจะไปถึงวันนั้นก่อนที่ทุกคนจะถูกหักหลัง จบทุกอย่างด้วยการ ไม่ค้ำให้ใคร ถ้าเพื่อนคนไหนมันจะตัดคุณเพราะไม่ช่วยเหลือมันเรื่องค้ำประกัน ให้มันตัดไปเลยเพราะวันหน้า คุณก็ต้องตัดมันอยู่ดีนะเพราะว่าวันนั้นน่ะ เละแน่ เพราะฉะนั้น เพื่อนดีวันนี้ไม่ได้การันตีว่าจะดีตลอดไป คนเราไม่มีอะไรการันตีได้เลยนะ สิ่งที่การันตีได้ก็คือถ้าวันนี้เราไม่ค้ำประกันให้ใครวันหน้าเราสบายเราไม่จำเป็นจะต้องแบกภาระ กับใครนะเราไม่จำเป็นต้องแบกภาระและรอ หรือตุ้มตุ้มต่อมต่อมว่าวันหนึ่งมันจะหนีหนี้หรือเปล่า วันหนึ่งไอ้หนี้ที่เราค้ำให้ มันจะกลายเป็นหนี้เสียแล้วก็กลับมาแทงคุณวันข้างหน้าหรือเปล่า นะเพราะนั้นชีวิตแต่ละคนเอาให้รอด ถ้ากู้ไม่ได้ ต้องหาคนค้ำก็ไม่ต้องกู้นะ เพราะนั้นถ้าจะกู้อะไรเนี่ย คุณต้อง เอาให้รอดด้วยตัวคุณเองผม ให้พี่สาวผมค้ำประกันให้ครั้งเดียวคือตอนทำงาน แรก งานแรกที่ผมทำ ต้องใช้คนค้ำประกันก็มาขอให้พี่สาวผมไปค้ำประกันนอกนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกู้รถกู้บ้าน ไม่เคยให้ใครค้ำประกันให้ ถ้ามันมาขอให้ใครมาค้ำประกันผมบอกเลยว่าผมไม่เอา ผมยินดีที่จะไม่ซื้อคุณ เพราะว่าภาระนี้ผมก่อด้วยตัวผมเองผมต้องจัดการตัวผมเอง ถ้าผมไม่สามารถที่จะจัดการได้ตัวผมเองแสดงว่าผมไม่มีศักยภาพพอที่จะ มีหนี้ คนเราเนี่ยถ้าไม่มีศักยภาพพอที่จะมีหนี้ก็อย่าไปมีหนี้มัน ทนอีกหน่อยเก็บหอมรอมริบนะครับ อย่าไปกระเฮี้ยนกระหือรือ คนที่ให้คนอื่นมาค้ำให้ก็เหมือนกันนะคือเขาไม่ใช่ไม่อยากช่วยนะต้องเข้าใจก่อน แต่เขาจะการันตีได้ไงว่าคุณเป็นคนดี ไม่ว่าใครอ่ะ มาขอให้คนอื่นค้ำให้ไม่เคยมีใครพูดสักครั้งเดียวเลยหรือพูด ว่าตัวเองจะเป็นคนไม่ดีในอนาคต ทุกคนพูดหมดว่า เราเป็นคนดีเราเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ไอ้วันหนึ่ง ถึงข่าว ย่ำแย่ถึงคราวหนี้เละ หนี้เสีย ทุกคนพูดหมดเลยนะ เมื่อถึงคราวนั้นว่าไม่มีเงินนะทำยังไงได้เศรษฐกิจมันไม่มี มันลำบากอะทำยังไงได้เราก็ไม่อยากจะทำหรอกแต่ มันไม่ไหว มันพลุงพลังมันหนี้สินไอ้นู่นไอ้นี่รายจ่ายแม่งเยอะ อ้างสารพัดอ้างเลยพอไอตอนเละอะ มันไม่นึกถึงเรานะมันนึกถึงตัวเอง นี่คือเรื่องจริงมันนึกถึงตัวของมันเอง เพราะว่า ทุกคน เห็นแก่ตัวเองเป็นอันดับแรกเสมอจำเอาไว้เลย พอถึงวันนั้นน่ะคุณแก้อะไรไม่ได้แล้วนะเพราะคุณเซ็นค้ำประกันไปแล้วแล้วคุณต้องรับภาระทั้งหมด ต่อให้คุณทำดี มายังไงคุณก็ต้องชดใช้ในสิ่งที่คุณไม่ได้ก่อเพราะคุณไปเชื่อคนผิดไงล่ะคุณไปค้ำประกันคนผิดไงล่ะ เพราะนั้นเตือนเอาไว้เลยอย่าไปค้ำประกันให้ใครเด็ดขาดไอ้ค้ำประกันเอาบัตรประชาชนไปรูดให้เขา เอาบัตรประชาชนไปรูดมือถือให้เขา แล้วก็ไปให้เขาผ่อนอันนี้ก็ไม่ นะไม่เด็ดขาดนะครับฝากกันไว้นะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ